ก่อนที่จะเริ่มคลิปผมก็คือผมจะสุ่มเล่นๆแค่ห้าไปครับผม แต่ว่าผมได้อะไรที่ผมอยากจะได้แล้วครับผมงั้นก็ดูที่คลิปเลยดีกว่าผม
I finally found my
คำเตือนคลิปนี้มีความหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็อนุญาตพาพ่อแม่ไปนั่งดูด้วย หรือก็ดูแล้วอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวจะเป็นนิสัยนะครับ งั้นก็ไปดูเลยดีกว่า ไป ครั้งแรกสินะ คนดวงดี โอ้โหรู้สึกฟินมากเลยที่ได้ดวงโคตรดี ของโคตรดี โอเคผมนี่คือไอดีหลักของผมเองครับผมไม่ใช่ไอดีรองนะ อ่ะแค่นี้ผมก็ฟินแล้วอ๋อใจดูดูเกียร์ที่นายศิลปะเตรียมให้เลยดีกว่า ดูสิโอ้โห จี เอ็ม ครับผมขอบคุณมากที่ได้ปลานักร้องมา ผมรู้สึก อยากจะเล่นเกมนี้ต่อแล้วก็โปรโมทเกมนี้ตลอดไปถาวรกาลนานแน่นอนครับผม ว่าแต่เกม จี ที เอ มีอยู่ไหนวะอ๋อลืมไป Facebook Fanpage ดีกว่า โอ้นึกว่าอยู่ YouTube โอเคผม ผมรู้แล้วว่าปลานักร้องจะมา ผมก็เลยตัดเตรียมเซตนี้ไปก่อน โอ้โห โอ้ผมไม่ได้ตาฝาดจริงๆซะด้วย ก็คือผมใช้สูตรที่ดูมีมีเหนือ ก็คือ เนี่ย เออผมคุยฟังแล้วกันนะคำอย่างนี้นะครับ one two three four one two three ใช่ นี่มาเลย เข้ายากเหลือเกินนะเนี่ย ใช่ครับ สูตรสลับผม สูตรนี้เนี่ยผมไอ้คือสูตรนี้ผมใช้ครั้งแรกผมให้ทีมใช้เกียร์อะไร อ้าวเข้าผิดเพจ <laughs> นั่น นั่นมันเพจ LINE RANGERS เศษนายศิลปะอยู่ไหนอ๋อ ลืมไปว่ายังไม่ติดตาม โอ้ย บัญชีนาย ศิลปะ ศิลปะ โอเค กลุ่มศิลปะ อันนี้ไง ติดตามเลยครับผม อันนี้ก็ใช้เซตอะไร ถูกใจ เกียร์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 ลงอาวีแบบเนี้ยพี่นาพี่นายศิลปะ โอ้โห อยู่ไหนมันนี่ โอ้เยอะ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 จัด คือมาเกียร์เหรอ ไม่รูปอื่นที่ไม่ใช่เกียร์ เยอะ อ่ะเจอแล้ว อ่ะมีสองอย่างก็คือ เลือดลดแร่ใช้ skill กับโจมตีเลือดและใช้ skill คือผมขอเลือกเป็น โจมตีเลือดและใช้ skill ครับผม พอดีผมมีพอดีเลยครับผม อย่างที่อ่ะเลือกตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม พลังโจมตีเวทใช่ไหม อันไหนเยอะสุดผมก็เอาเลย ขวาน ของโยมิน่าจะเยอะสุด อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว จูกับ ไอ แคท เอ ไอ โอเคมา ยินดีต้อนรับปลานักร้องเข้าสู่ทีม Zero Soul Ranger โอเค ไอดีแรกผมมีไอดีสองด้วย โลนี่ไงครับผม จัดเตรียมเรียบร้อย ส่วนใช้ skill ก็จัดมาเรียบร้อย ตอนแรกไอ้กระเป๋านี่ผมให้กับมูนเยลลี่ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน ในเวลายัดกบเลยครับผม โอ้โห โอ้โห มีกบแค่นี้ปั้นไว้ก่อนครับผม โอเค เดี๋ยวเอาจากไอ้กระดานอีกโลนะแล้วกัน อ่า ใช้น้ำมันนี้ครับผม ฟาร์มอีกยาวอ่ะ โอ้โห อย่างจับ โอ้โห ย่าอย่ากลับไปขายบ้างแฮะ โอเคผมมาดูสปีดภาพของ เอ่อ ปลานักร้องครับผม โอเคครับผมเกือบลองทดสอบก็มาลองซัดดีกว่าผมในด่านเก้าร้อยห้าสิบหก เป็นด่านทดสอบครับผม ถ้าใครอยากแอปเป็นเพื่อนจากค่าค่า F ก็ย้อนที่คลิปแรกก็ไปที่เอ่อ อี พี เท่าไหร่วะคุณลืมที่ไหนวะ ช่างเถอะ ดูซิลสิ อ่า skill หนึ่งแล้วปักตุย ที่อยู่แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วพี่ที่อะไร ไม่ช่างเถอะ ช่องสามร้อย เท่าไหร่วะ ไอ้มาดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะนี่ละกันครับผม ก็ ก็ปันไม่สุดว่าผมไงก็สู้อยู่แล้วครับผม อาจจะไม่ผิดประมาณ อี พี ที่หกครับผมอ่า อี พี ที่หก โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างผมก็ยังไม่สุดครับผมจะสุดกว่านี้แน่นอนถ้าเกิด แต่เต็มเป็นราชา โอเคครับผมก็ถ้าเกิด เออจะได้ช็อตกันเต็มแม็กเพื่อลายต่อไปเป็นลายของบล็อกปลานักร้องแล้วก็เซสนะต่อไปด้วยเซสนะผม ถือว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคครับผมก่อนจบคลิปผมขอตัวขิงเพื่อนผมผมนะครับผม พอดีเพื่อนผมผมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ใครจะกินก็เล่นไอดีใหม่ครับผม ฮ่า เจอแน่เจอปลาลักล้อกูแน่ฮ่า คนนี้ของน้องมันเหลือ โอเคครับผม อ่าในข่าวว่าตัวนี้เขาปั้นสุดนะครับ อะไรจะสุดแค่ไหน ปั๊บโอ้โห จะสู้ได้เหรอครับสู้ได้เหรอโอ้โห สู้ได้เหรอฮะสู้ได้เหรอ สู้ได้เหรอโอ้โห มุงยางนี่ตุยมาก เดี๋ยวผมพี่ตูนพี่ตูนตึงคนตาย โอ้โห มุงยางเลือดสามสิบล้านจริงไหมเนี่ยทำไมตายง่ายจัง นี่ มุงยางตายง่ายจริงอ่ะ นี่มันเลือดสามสิบล้านจริงไหมเนี่ย อ่าอ่อนให้ใช้ skill ไอเอ็มก็ได้ skill หนึ่งโอ้โห ยืนไม่เป็นแน่นอนยืนไม่เป็นมันยืนไม่เป็น ใช่ครับ มันยืนไม่เป็นเลย โอ้โห ก็คือผมอยากได้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วครับผม คือความฝันผมเป็นจริงแล้วเว้ย อ่าผมแซงเห็นแล้วครับผมเดี๋ยวตุย โอ้โห อยากได้ชาวบ้านชาวช่องครับมัน <laughs> นายศิลปะคนจะกำหมัดแน่นอน ก็คือแอบสงสาร เออ นายศิลป นายศิลปะอยู่ครับผม ก็สุ่มได้โฮวาเซซึนะ ไม่ได้สักตัว เออผมไม่ได้โฮวะ แต่ผมได้เซซึนะมาแทน กูว่าพอใจอยู่ครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อันนี้คือรีวิวครึ่งนึงครับผม ถ้ารีวิวเต็มก็คือ ตอนที่ผมเต็มเป็นพระราชาและเป็นร่างไฮเปอร์